นั่นเพลงแห่งมวลชนใช่ไหมร้องก้องดังไกลด้วยความเกรี้ยวโกรธนี่คือดนตรีแห่งเราของชนผู้ไม่อาจทนเป็นทาสอีกแล้วเมื่อจังหวะแห่งใจเต้นท้องร้องรับเสียงกลองก้องไกลระ แล้วชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นมาเมื่อฟ้ารุ่งราง สละชีวิตร่วมกันได้ไหมผู้เข้มแข็งใจยืนหยัดรวมทางไกลโพ้นเกินข้ามแนวขวางกระจางพบแดนอันเปี่ยมศักดิ์ศรี เธอพร้อมสู้ด้วยกันเพื่อสหพันธ์อันสดสวยด้วยเสรี นั่นเพลงแห่งมวลชนใช่ไหมร้องก้องดังไกลด้วยความเกรี้ยวโกรธนี่คือดนตรีแห่งเราของชนผู้ไม่อาจทนเป็นทาสอีกแล้วเมื่อจังหวะแห่งใจเต้นท้องกลองรับเสียงกลองก้องไกลระรัวแล้วชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นมาเมื่อฟ้ารุ่งรางจะทุ่มเททุกสิ่งได้ไหมชูให้พื้นธงนำเด่นทายทา หนึ่งล้มลงสิ้นชะตาอีสิบเสมาคุณกล้าพอไหม เลือดของผู้กล้าหาญได้เป็นชาติเป็นหลักฐานถึงสาไทย นั่นเพลงแห่งมวลชนใช่ไหมร้องก้องดังไกลด้วยความเกรี้ยวโกรธนี่คือดนตรีแห่งเราของชนผู้ไม่อาจทนเป็นทาสอีกแล้วเมื่อจังหวะแห่งใจเต้นท้องกลองรับเสียงกลองก้องไกลระรัวแล้วชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นมาเมื่อฟ้ารุ่งรางจะทุ่มเททุกสิ่งได้ไหมชูให้พื้นธงนำเด่นทายทา หนึ่งล้มลงสิ้นชะตาอีสิบเสมาคุณกล้าพอไหม เลือดของผู้กล้าหาญได้เป็นชาติเป็นหลักฐานถึงสาไทย นั่นเพลงแห่งมวลชนใช่ไหมร้องก้องดังไกลด้วยความเกรี้ยวโกรธนี่คือดนตรีแห่งเราของชนผู้ไม่อาจทนเป็นทาสอีกแล้วเมื่อจังหวะแห่งใจเต้นท้องกลองรับเสียงกลองก้องไกลระรัวแล้วชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นมาเมื่อฟ้ารุ่งราง